กัลยาณกาลี กัลยาณัง ปาปการีจะปาปกัง ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ณ บัดนี้จะได้อธิบายขยายเนื้อความแห่งกระทู้ธรรมสุภาษิตที่ได้ลิขิต ณ เบื้องต้น พอเป็นแนวทางแห่งการศึกษาและนำไปปฏิบัติดังต่อไปนี้ การกระทำของคนเรานั้นในทางพุทธศาสนาเรียกว่ากรรม จำแนกออกเป็นสองประเภทคือ 1. กรรมดี คือการกระทำทางกายทางวาจาทางใจ ที่ไม่ส่งผลให้ตนเองและคนอื่นเดือดร้อน เช่นการให้ทาน การรักษาศีลห้า และการสวดมนต์ไหว้พระ การไม่คิดอิจฉาริษยาคนอื่น การไม่กระทำในสิ่งที่ผิดกฎหมาย มีขายยาบ้า เสพยาเสพติด เป็นต้น 2. กรรมชั่ว คือการกระทำทางกายทางวาจาทางใจ ที่ส่งผลให้ตนเองและผู้อื่นเดือดร้อน เช่น ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ เป็นชู้กับคู่ครองคนอื่น การพูดโกหกหลอกลวง การเสพยาบ้า ค้ายาเสพติด คิดอิจฉาริษยา คิดอาฆาตพยาบาทคนอื่น เป็นต้น พระพุทธเจ้าตรัสว่าคนเราทำกรรมอย่างไรไว้ก็ต้องรับผลของกรรมนั้น ใครทำดีย่อมได้ดี ใครทำชั่วย่อมได้ชั่ว เช่นคนรักษาศีลห้าไม่เสพยาเสพติด ชีวิตย่อมมีความสุข ไม่ต้องหลบหลบซ่อนซ่อน เพราะกลัวถูกจับดำเนินคดี ไม่เป็นที่หวาดกลัวของคนรอบข้าง ตรงกันข้ามกับผู้ที่กระทำผิดศีลห้า เช่น ฆ่าคนอื่น เสพยาบ้า ค้ายาเสพติด เมาและขับ ย่อมได้รับโทษต่างๆ เช่น ถูกจับ ถูกดำเนินคดี ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต หรือบาดเจ็บพิการ บางคนถึงกับเสียสติ เป็นบ้า ฆ่าผู้บริสุทธิ์ เป็นต้น เมื่อรู้เช่นนี้ เราจึงควรกระทำแต่กรรมดีด้วยการรักษาศีล เพราะการรักษาศีลเป็นกรรมดี และนำความสุขมาให้ตราบเฒ่าแก่ชรา สมดังสุภาษิตที่มาในขุททกนิกายธรรมบทว่า สุขังยาวะชราสีลัง ศีลนำสุขมาให้ตราบเท่าชรา ศีลคือข้อปฏิบัติที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติขึ้นเพื่อให้ควบคุมการกระทำทางกายทางวาจาให้เรียบร้อยดีงาม ไม่เกิดโทษทั้งแก่ตนและผู้อื่น จำแนกออกเป็นศีลห้า ศีลแปด ศีล 10 ศีล 227 ศีล 331 ตามความเหมาะสมแก่ภาวะของผู้รักษา แต่ศีลที่ถือว่ามีความสำคัญและเป็นพื้นฐานของชีวิตที่ต้องรักษาให้ได้คือศีลห้า ถ้าทุกคน ในสังคมรักษาศีลห้าได้แล้ว ปัญหาความเดือดร้อนต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคม เช่น เสพยาบ้าฆ่าคนตาย เมาแล้วขับ รถพลิกคว่ำ ติดหนี้พนันจนต้องปล้นร้านทอง คลั่งยาบ้าฆ่าพ่อแม่ตาย ฆ่าหันศพเพราะแค้นที่เมียมีชู้ และอื่นๆอีกมากมาย ก็จะหมดไป สังคมจึงจะสงบสุข สรุปความว่าการดำเนินชีวิตของคนเรานั้น จะอยู่ดีมีสุข จะอยู่ร้อนนอนทุกข์ ย่อมขึ้นอยู่กับการกระทำของตนเป็นสำคัญ ถ้าทำกรรมดีก็จะได้รับผลดี ถ้าทำกรรมชั่วก็ได้รับผลชั่ว คือความทุกข์ความเดือดร้อนเป็นสิ่งตอบแทน ดังนั้น จึงควรคิดตรีตรองให้ดีก่อนที่จะทำจะพูด จะคิดว่าสิ่งที่ทำนั้นดีหรือชั่ว ถ้าเป็นกรรมดีก็จงเร่งรีบทำให้สำเร็จ ถ้าเป็นกรรมชั่วก็ละเว้นเสีย เพราะชีวิตเราย่อมเป็นไปตามกรรมที่ทำ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว สมดังสุภาษิตที่ตั้งไว้ในเบื้องต้นว่า กัลยาณการี กัลยาณัง ปาปการีจะปาปกัง ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว มีใดดังพรรณนามาด้วยประการฉะนี้